ขอเชิญเที่ยวงานวันสืบสานประเพณีหล่อเทียนพรรษาประจำปี 2567 ครั้งที่ 9 ระหว่างวันที่ 13 ถึง 18 กรกฎาคม 2567 ณ วัดอุไดพัฒนาวาส ผัง 3 ตำบลอุไดเจริญ อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล และร่วมทอดผ้าป่าสามัคคี วันที่ 18 กรกฎาคม 2567 เจ้าภาพองค์ผ้าป่า คุณพ่อสวนพุทธสุภะ คุณแม่พริ้มพุทธสุภะ คืน 17 กรกฎาคม 2567 ชมมโนราสมพงษ์น้อยดาวรุ่งจากจังหวัดพัทลุง 18 กรกฎาคม 2567 ชมคอนเสิร์ตเตยวีรยา อย่าลืมอย่าพลาดสำหรับการร่วมหล่อเทียนพรรษาและทอดผ้าป่าสามัคคีณวัดอุไดพัฒนาวาส ผัง 3 ตำบลอุไดเจริญ อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเรามาคุยรายละเอียดลึกๆกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับในส่วนของการร่วมพิธีร่วมประเพณีหล่อเทียนพรรษาที่วัดผังสามหรือวัดอุไดพัฒนาวาสกันนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเรามาดูรายละเอียดกันนะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันก่อนนะครับเพราะว่าเทปนี้เนี่ยจะออกอากาศหลักๆกันทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมหลังจากนั้นช่อง YouTube อื่นๆจะดึงเทปไปออกอากาศซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเราพูดกันในทุกๆเทปนะครับว่าฝากคุณผู้ชมมากดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับแล้วก็การฝากข่าวประชาสัมพันธ์ครับมีเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะฝากข่าวมาประชาสัมพันธ์กันได้เลยนะครับในส่วนของข่าว ไม่ว่าจะเป็นข่าวงานบุญงานวัดงานมัสยิดงานการกุศลงานอะไรต่างๆนะครับที่พี่น้องประชาชนได้รับผลประโยชน์แบบเต็มๆเนี่ยอันนี้คือประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมแบบฟรีๆครับ 0993154905 หรือจะเป็นในส่วนของการฝากข่าวไว้ที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลสาขามานังก็ได้นะครับในทุกช่องทางเดี๋ยวผมก็จะนำผมจะเข้าไปเอารายละเอียดมาแล้วก็มาบันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือในส่วนของข่าวประชาสัมพันธ์หลายๆท่านบอกว่าข่าวอื่นๆฝากประชาสัมพันธ์ได้ไหมได้ครับงานบุญนะครับงานบวชงานแต่งงานศพงานขึ้นบ้านใหม่งานเลี้ยงน้ำชานะครับงานอะไรต่างๆที่มันเป็นการกุศลต่างๆนะครับอันนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะฝากข่าวมาประชาสัมพันธ์กันได้หรือจะเป็นในส่วนของข่าวอื่นๆอย่างเช่นนะครับอันนี้เราพูดติดตลกกันนะครับแต่ถ้าท่านจะฝากข่าวมาก็ได้นะครับอย่างเช่น งานผสมพันธุ์วัวงานผสมพันธุ์แพะอะไรแบบนี้ถ้าท่านต้องการจะ จัดงานให้มันยิ่งใหญ่นะครับหรือแมวออกลูกนะครับจัดงานให้มันยิ่งใหญ่ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับฝากข่าวมาประชาสัมพันธ์กันได้ครับ 0993154905 หรือฝากข่าวไว้ที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลในทุกช่องทางนะครับเดี๋ยวก็จะไปเอาข้อมูลมาแล้วก็มาบันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งส่วนถ้าต้องการจะร่วมกันลงโฆษณาครับ 0993154905 เหมือนกันเลยครับเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับแล้วก็ ลงโฆษณานี้30เทป 1,000 บาทนะครับสำหรับการร่วมกันลงโฆษณานะครับจะลงโฆษณาตรงหรือลงโฆษณาแฝงก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกนะครับ เพราะฉะนั้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับฝากกดติดตามน้องยูทูบบ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับเมื่อกดติดตามเสร็จปุ๊บคุณผู้ชมกดที่กระดิ่งซ้ำอีกครั้งหนึ่งและกดเลือกหัวข้อทั้งหมดนะครับเวลามีเทปออกอากาศเนี่ยมันจะมีระบบแจ้งเตือนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับเพราะฉะนั้นของเรามาดูเทปนี้ครับในส่วนของ <laughs> ถ้าพูดเร็วเนี่ยมันจะมีผิดๆนะครับก็ถือว่าเป็นสีสันนะครับให้คุณผู้ชมได้ยิ้มกันได้ในเทปนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ งานประเพณีนะครับงานประเพณีเที่ยวงานวัด ขอเชิญร่วมสืบสาน ประเพณีหล่อเทียนพรรษาครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยเขาจะจัดกันเป็นครั้งที่9แล้วนะครับประจำปี 2567 ที่วัดอุไดพัฒนาวาสหรือวัดผัง3นะครับในระหว่างวันที่ 13 ถึง 18 กรกฎาคม 2567 นี้นะครับเราแบ่งงานเลยครับ งานหล่อเทียนพรรษาเนี่ยนะครับก็ในทุกค่ำคืนน่ะก็จะมีกิจกรรมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับในทุกค่ำคืนโดยเฉพาะคืนวันที่ 17 กรกฎาคม 2567 เนี่ยชมมโนราสมพงษ์น้อยดาวรุ่งจากจังหวัดพัทลุงนะครับมาเต็มวงแน่นอนนะครับพร้อมด้วยวงดนตรีสบายแพรนะครับให้คุณผู้ชมเต็มอิ่มทางด้านความบันเทิงบนเวทีกันนะครับแล้วก็ วันที่ 17 นี้เดี๋ยวถ้าผมว่างนะครับผมก็จะเข้าไปบันทึกเทปบางส่วนของคณะมโนราสมพงษ์น้อยดาวรุ่งกันด้วยนะครับ ส่วนวันที่ 18 จะเป็นหน้าที่ของคอนเสิร์ตเตยวีรยานะครับอันนี้เป็นคอนเสิร์ตนี้ผมไม่ได้เข้าไปในงานนะครับเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตวัยรุ่น มันค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกอะไรนะพลุกพล่านนะครับผมก็ไม่ค่อยชอบงานที่มันพลุกพล่านเยอะมากนะครับ ผมไม่ได้เข้าไปนะครับวันที่ 18เนี่ยไม่เข้าผมจะเข้าไปวันที่ 17 กรกฎาคมเพื่อไปบันทึกเทปบางส่วนของคณะมโนราสมพงษ์น้อยดาวรุ่งจังหวัดพัทลุงนะครับแล้วก็ไปบันทึกเทปบางส่วนของภายในบริเวณงานกันด้วยในคืน 17 นะครับ แล้วก็ในวันที่ 18 กรกฎาคม 2567 ก็จะเป็นการทอดผ้าป่าสามัคคีขึ้นนะครับโดย เจ้าภาพองค์ผ้าป่าเนี่ยก็คือคุณพ่อสวนพุทธสุภะและคุณแม่พริ้มพุทธสุภะนะครับพร้อมด้วยคณะลูกๆหลานๆของคุณพ่อสวนและคุณแม่พริ้มนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพองค์ผ้าป่าในครั้งนี้นะครับเพราะฉะนั้นฝากคุณผู้ชมนะครับก็ไปร่วมงานบุญกันได้เลยนะครับ1ปีมี1ครั้งสำหรับการร่วม หล่อเทียนพรรษานะครับก็ไปร่วมงานกันได้เลยนะครับในช่วงนี้หลายๆพื้นที่ในหลายๆวัดนะครับก็จัดกิจกรรมหล่อเทียนพรรษาขึ้นนะครับเข้าพรรษาเนี่ยวันที่เท่าไหร่นะวันอาทิตย์ที่21กรกฎาคม2567ใช่ไหมครับเข้าพรรษาใช่ไหมครับช่วงนี้จะเป็นช่วงของการหล่อเทียนพรรษานะครับแล้วก็บางพื้นที่ก็ร่วมถวายผ้าอาบน้ำฝนให้กับพระภิกษุสงฆ์กันด้วยนะครับนั่นคือแต่หลักๆเนี่ยเราก็จะจัดในส่วนของหล่อเทียนพรรษาขึ้นนะครับค่อนข้างที่จะจัดงานกันแบบยิ่งใหญ่เลยในหลายๆสถานที่นะครับของการหล่อเทียนพรรษาเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปร่วมในพิธีร่วมในประเพณีหล่อเทียนพรรษากันได้เลยนะครับในทุกๆวัดถ้าคุณผู้ชมว่างนะครับแต่ถ้าไม่ว่างก็เราก็ไป เฉพาะในส่วนที่ในวันที่เราว่างก็แล้วกันนะครับไปในสถานที่ที่เราว่างก็ไปร่วมในพิธีหล่อเทียนพรรษากันได้เลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับวันที่ 13-18 กรกฎาคม 2567 นี้นะครับในช่วงของการแสดงต่างๆในแต่ละค่ำคืนนั้นก็จะมีการแสดงเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงของเด็กๆเยาวชนนะครับหรือจะเป็นของชมรมต่างๆเนี่ยก็จะมีนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของลำวงเวียนครกกันด้วยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการประกวดร้องเพลงนะครับท่านที่ชื่นชอบในส่วนของ ลำวงเวียนครกนะครับก็ไป ลำวงเวียนครกกันได้สักรอบ2รอบนะครับก็ว่ากันไปนะครับเอายาดมยาหม่องไปด้วยนะครับสำหรับการลำวงเวียนครกครับนะครับ แล้วก็ การแสดงต่างๆของเด็กๆและก็เยาวชนมีเยอะแยะมากมายทุกค่ำคืนให้กับคุณผู้ชมได้รับความสนุกเพลิดเพลินภายในงานหล่อเทียนพรรษาและงานทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับนี่คือของวัด ที่ผังสามหรือวัดอุดัยพัฒนาวาสนะครับอยู่ที่ตำบลอุดัยเจริญอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลอย่าลืมอย่าพลาดนะครับ แล้วก็ในส่วนของเราอันนี้ฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันนิดนึงนะครับมีฝากข่าวประชาสัมพันธ์ฟรีกันเข้ามาก็คือในส่วนของข่าวแข่งขันฟุตบอลเพื่อการกุศลเพื่อเปิดโอกาสทางการศึกษาให้กับน้องๆกลุ่มนักเรียนชาติพันธุ์มานิที่โรงเรียนบ้านวังสายทองนะครับจะทำการแข่งขันฟุตบอลกันเนี่ย วันเสาร์ที่ 20 กรกฎาคม 2567 เวลา 8:30 น.เป็นต้นไปคุณผู้ชมถ้าต้องการจะส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันติดต่อที่คุณครูของทางโรงเรียนบ้านวังสายทองกันได้เลยนะครับติดต่อข้อมูลกันได้เลยนะครับหรือจะติดต่อที่คุณภูวนาถแก้วสุวรรณ 0620861769 คุณยูสบอาดัม 0927526432 นะครับคุณเดชบดินทร์ลาลีนู 0656068447 คุณฉลวยสังกริน 0807251665 นะครับที่คุณผู้ชมสามารถที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลกันได้เลยในเรื่องของการส่งทีมฟุตบอลเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลการกุศลเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาให้แก่น้องๆนักเรียนกลุ่มชาติพันธุ์มานิวันเสาร์ที่ 20 กรกฎาคม 2567 นี้นะครับ ต่อมาอีกข่าวหนึ่งครับข่าวเกี่ยวกับการกุศลเหมือนกันนะครับก็ขอเชิญร่วมแข่งขันเปตองการกุศลโอเพ่น พี่น้องเพื่อนพ้องเปตองปันรักส่งใจให้น้ากรนะครับที่ประสบอุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์นะครับเพราะฉะนั้นทีมเปตองชมรมเปตองนะครับเขาก็จะจัดกิจกรรมเปตองเพื่อการกุศลกันขึ้นมานะครับ ซึ่งจะทำการแข่งขันกันในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ที่สนามอบต.ควนกาหลงอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลนะครับก็สนามอบต.ควนกาหลงก็อยู่ที่ข้างๆกับ อำเภอควนกาหลงนั่นแหละครับ นะครับตรงนั้นก็สนามกว้างเลยทีเดียวนะครับสำหรับการจัดแข่งขันกีฬาในหลายๆประเภทตรงนั้นก็สะดวกนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถส่งทีมเปตองเข้าร่วมการแข่งขันกันได้เลยนะครับเปตองการกุศลโอเพ่น เพื่อปันรักส่งใจให้นาก่อนนะครับกับชมรมเปตองบ้านพรุชมรมเปตองมันนางและก็อีกหลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นหลายๆท่านครับก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับสำหรับเปตองการกุศลในครั้งนี้วันที่ 28 กรกฎาคม 2567 นี้อย่าลืมนะครับ ต่อมาในส่วนของข่าวฝากประชาสัมพันธ์อีกอันหนึ่งครับอันนี้ครับก็คือทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาที่โรงเรียนนิคมซอย 10นะครับก็ ถือว่าเป็นการร่วมงานในวันสถาปนาโรงเรียนนิคมซอย 10 กันด้วยนะครับครบรอบ 57 ปีกันแล้วนะครับแล้วก็ผ้าป่าเพื่อการศึกษานี้ เพื่อนำเงินมาสร้างห้องน้ำให้กับนักเรียนจะได้เพียงพอต่อความต้องการกับนักเรียนและเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนนะครับเพราะว่าห้องน้ำที่มีอยู่มันก็ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วก็มีชำรุดทรุดโทรมกันไปบ้างนะครับแล้วก็เงินส่วนหนึ่งครับนำมาปรับปรุงซ่อมแซมสนามเด็กเล่นนำมาปรับปรุงรอบๆภูมิทัศน์บริเวณโรงเรียนนะครับที่โรงเรียนนิคมซอย 10 ครับวันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคม 2567 นี้เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป คุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปร่วมงานทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาในครั้งนี้กันได้เลยนะครับที่โรงเรียนนิคมซอย 10 อยู่ที่บ้านซอย 10 ตำบลควนกาหลงอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลนะครับ เลขบัญชีครับเพื่อเป็นการ ร่วมบุญผ่านบัญชีธนาคารของโรงเรียนกันได้นะครับเลขที่บัญชี 919-061-3953 นะครับ 919-061-3953 ชื่อบัญชีระดมทุนเพื่อการศึกษาโรงเรียนนิคมซอย 10บัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับนี่คือคุณผู้ชมสามารถที่จะติดต่อกันได้เลยร่วมทำบุญกันได้เลยนะครับหรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่โรงเรียนนิคมซอย 10 โทร 062-018-8227 นะครับ 062-018-8227 ที่โรงเรียนนิคมซอย 10 นะครับเดี๋ยวขอดูในส่วนของข่าวประชาสัมพันธ์อื่นๆอีกนิดนึงก่อนนะครับว่ามีอะไรอีกบ้างนะครับก็คือหมดแล้วครับในช่วงของเทปนี้นะครับ รู้สึกจะมีข่าวอะไรนะอีกอันนึงเดี๋ยวนะ มีข่าวอะไรอีกอันนึงอ๋อโอเคหมดแล้วครับ นะครับข่าวประชาสัมพันธ์ครับต่อมาเป็นตัวของโฆษณาแฝงแล้วนะครับตัวโฆษณาแฝงก็คือสำหรับท่านที่ใช้ซิมในเครือข่ายของ AIS One2Call ก็กดสมัครโปรโมชั่นเน็ตตัวนี้กันได้เลยตัวนี้เป็นเน็ตแม่ลด speed มาลดความเร็วในระบบเติมเงินเท่านั้นนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมกดสมัครกันได้เลยโปรโมชั่นตามที่เห็นตรงนี้กดรหัสกันได้เลยตัวนี้ก็AIS ในระบบเติมเงินเหมือนกันนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมเหมือนกันเน็ตแม่ลด speed มาลดความเร็วเหมือนกันกดรหัสกันตรงนี้ได้เลยตัวนี้เป็นของ dtac ในระบบเติมเงินนะครับก็เน็ตแม่ลด speed มาลดความเร็วเหมือนกันครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมสมัครได้เลยราคารวมภาษีแล้วนะครับกดรหัสตามที่เห็นตรงนี้กันได้เลยเราเป็นโฆษณาแฝงเราไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับแล้วก็ตอนนี้จะเป็น dtac ในระบบเติมเงินเหมือนกันนะครับแล้วก็ มีตัวนี้เป็นโทรฟรีในเครือข่ายดีแทคอย่างเดียวนะครับแบบ30วันไม่อั้นเต็มๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นของ True ในระบบเติมเงินเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมสมัครได้หมดเลยทุกเบอร์เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นของ AIS ในระบบเติมเงินครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมสมัครได้หมดเลยเหมือนกันครับเน็ตไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นของ True ในระบบเติมเงินนะครับก็สมัครได้เลยทุกเบอร์เหมือนกันครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมเน็ตไม่อั้นแถมโทรฟรีเฉพาะเบอร์ True อย่างเดียวก็ติดต่อกันได้เลยกดรหัสสมัครกันได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็น ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลในทุกช่องทางตามข้อมูลตรงนี้กันได้เลยนะครับ ฝากคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับแล้วก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ก็ 0993154905 หรือจะติดต่อฝากข่าวประชาสัมพันธ์ไว้ที่ร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลสาขามานังได้หมดทุกช่องทางนะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปเอารายละเอียดมาแล้วก็บันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็นำมาโพสต์ประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับกับการฝากข่าวประชาสัมพันธ์ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับงานบุญงานวัดงานมัสยิดงานการกุศลนะครับอันนี้ประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมฟรีๆหรือจะเป็นในส่วนของข่าวงานบวชงานแต่งงานศพงานขึ้นบ้านใหม่งานเลี้ยงน้ำชางานนู่นนี่นั่นครับคุณผู้ชมสามารถฝากข่าวมาประชาสัมพันธ์กันได้เลยนะครับ ข่าวที่เป็นของราชการที่เป็นรับสมัครงานเนี่ยก็มีอยู่นะครับคุณผู้ชมลองเข้าไปดูที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลแล้วก็ไปดูที่พัฒนาที่ดินสตูลนะครับเข้าไปดูรายละเอียดตรงนั้นเขามีรับสมัครงานกันอยู่ จนกระทั่งถึงสิ้นเดือนกรกฎาคม 2567 นี้นะครับไปดูรายละเอียดกันเอาเองก็แล้วกันนะครับ ย้ำของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของประเพณีเที่ยวงานประเพณีหล่อเทียนพรรษาครั้งที่ 9 ประจำปี 2567 ระหว่างวันที่ 13-18 กรกฎาคม 2567 ที่วัดอุดัยพัฒนาวาสหรือวัดผังสามนะครับตำบลอุดัยเจริญอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลนะครับในทุกๆค่ำคืนเนี่ยก็จะมีในส่วนของกิจกรรมต่างๆเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นการแสดงของเด็กและเยาวชนการแสดงของชมรมต่างๆหรือจะเป็นรำวงเวียนครกการประกวดร้องเพลงนะครับแล้วก็คืน 17 กรกฎาคม 2567 เนี่ยชมมโนราสมพงษ์น้อยดาวรุ่งจากจังหวัดพัทลุงนะครับเดี๋ยวถ้าผมว่างก็ผมก็จะเข้าไปบันทึกเทปในบางส่วนของคณะมโนราสมพงษ์น้อยดาวรุ่งจังหวัดพัทลุงนะครับแล้วก็ไปบันทึกเทปบางส่วนภายในบริเวณงาน หล่อเทียนพรรษาแล้วก็ทอดผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้กันด้วยนะครับแล้วก็คืน 18 กรกฎาคม 2567 ชมคอนเสิร์ตเตยวีรยานะครับแล้วก็ 18 กรกฎาคม 2567 เนี่ยก็จะทำพิธีในส่วนของทอดผ้าป่าสามัคคีขึ้นนะครับ โดยเจ้าภาพองค์ผ้าป่าเนี่ยก็คือคุณพ่อสวนพุทธสุภะและคุณแม่พริมพุทธสุภะนะครับพร้อมด้วยคณะลูกๆหลานๆเป็นเจ้าภาพองค์ผ้าป่าในครั้งนี้คุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปร่วมงานกันได้เลยที่วัดผังสามหรือวัดอุดัยพัฒนาวาสครับตำบลอุดัยเจริญอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลครับงานบุญมีปีละ1ครั้งสำหรับการร่วมหล่อเทียนพรรษาในครั้งนี้ครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง13 ถึง 18 กรกฎาคม 2567 อย่าลืมอย่าพลาด